สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะ อยู่กับคุณครูนันทชพรพงศรีในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อการเลือกใช้วัสดุจากสมบัติของวัสดุค่ะ ในหัวข้อย่อยที่หนึ่ง การนำวัสดุมาใช้งานตามสมบัติของวัสดุ ซึ่งวัสดุวัสดุแต่ละชนิดก็จะมีสมบัติแตกต่างกันค่ะ เช่น ด้านความแข็ง ด้านความยืดหยุ่น การดูดซับน้ำ ในการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุจำเป็นต้องพิจารณาถึงสมบัติของวัสดุก่อน ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดก็จะมีสมบัติบางอย่างที่เหมือนกัน แต่ก็มีสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเลือกใช้วัสดุต่างๆ จำเป็นจะต้องดูถึงสมบัติที่เหมาะสมในการนำมาทำวัตถุ ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน เช่น ไม้มีความแข็งแรง ทนทาน รูปร่าง คงตัวไม่เป็นสนิม ยกตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือน ทำเครื่องไม้ต่างๆค่ะ โลหะ มีความแข็งแรงทนทาน นำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี นำมาหลอมรูปทรงต่างๆได้ตามที่ต้องการ ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์เช่น ทำเครื่องครัว เช่น ช้อน ทำเครื่องจักร เครื่องมือช่างต่างๆ ยาง มีความยืดหยุ่นสูง ไม่ดูดซับน้ำ กันน้ำได้ดี มีความเหนียวและทนต่อแรงดึง สามารถนำไปทำยางรถยนต์ หรือทำยางรัดของถุงมือยางต่างๆ ผ้า มีความอ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดี ไม่กันน้ำ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า มีน้ำหนักเบา กระดาษ มีน้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่าย ดูดซับน้ำได้ พับเปลี่ยนรูปทรงได้ นำไปทำสมุดหนังสือ ธนบัตร ซองจดหมาย เป็นต้น แก้ว มีความแข็งแรง แต่เปราะและแตกง่าย ไม่ดูดซับน้ำ กันน้ำได้ นำไปทำภาชนะต่างๆ เช่น ถ้วย ขวด แก้วน้ำ พลาสติก มีน้ำหนักเบา ทำให้มีสีสันได้ง่าย ไม่ดูดซับน้ำ กันน้ำได้ดี ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า ยกตัวอย่างนำไปใช้เครื่องใช้เช่น ทำโต๊ะเก้าอี้พลาสติก กะละมังของเล่นเด็กต่างๆ หินมีความแข็งแรงทนทาน มีน้ำหนักมาก ทนต่อความร้อน สามารถนำไปใช้ทำโต๊ะเก้าอี้ครก หรือเครื่องประดับหินแกะสลักต่างๆได้ค่ะ ซึ่งการเลือกวัสดุมาทำวัตถุนั้นจำเป็นจะต้องพิจารณาถึงสมบัติของวัสดุเป็นลำดับแรกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของกระทะก็จะทำมาจากโลหะ เพื่อนำความร้อนทำให้อาหารสุกได้ง่ายค่ะ ผ้าเช็ดมือทำมาจากผ้าจะได้ดูดซับน้ำได้ดีค่ะ ร่มทำมาจากพลาสติก ไม่ดูดซับน้ำทำให้ป้องกันฝนตกไม่ให้เปียกได้ค่ะ หัวข้อย่อยที่สอง การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่
ตัวอย่างการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ กระดาษ นำมาทำถุงกระดาษหรือเครื่องบินกระดาษ ขวดพลาสติก นำมาทำกระถางต้นไม้หรือที่ใส่ดินสอ กระป๋อง นำมาทำกระถางต้นไม้หรือรถกระป๋อง กล่องนม นำมาทำหมวกหรือกระเป๋า ยางรถยนต์ สามารถนำมาทำเก้าอี้หรือกระถางต้นไม้ได้
สำหรับกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามลงในแบบฝึกหัด วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มสองหน้า สิบเก้า และหน้า ยี่สิบห้า ค่ะ มีครูวาสนาแสนดีคนสวย รอตรวจงานและให้คะแนนอยู่นะคะ